สวัสดีครับหมอเก่ง Channel นะวันนี้หมอเก่งพามาชมสวนป่าของหมอเก่งนะครับต้นยางนาอายุสิบสัปดาห์นะครับหรืออายุสองเดือนครึ่งนะฮะ วันนี้หมอเก่งก็ทำการดายหญ้านะครับมาดูลักษณะของลำต้นใบก็เริ่มเขียวแล้วนะครับหลังจากได้รับน้ำฝนครับ นี่ครับ ทรงกำลังจะเดินนะครับหมอเก่งปลูกถี่นะครับต้นยางนาระบบคู่นะครับนี่ครับคู่ยางนาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับค่อยๆทำไปทีละนิดนะครับวันนี้ก็ ดายหญ้าพรวนดินนะครับ นี่ครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยขี้วัวนะครับเพราะขี้วัวหายากมากเลยครับสั่งไปแล้วขี้วัวยังไม่ได้เลยนะครับลักษณะของลำต้นก็ใบก็เริ่มที่จะเขียวที่จะแตกยอดใบอ่อนแล้วนะครับอายุสองสัปดาห์ครึ่ง นี่นะครับ กำลังจะตั้งตัวเดินได้นะครับ เติบโตได้ดีนะครับปลูกถี่มากเลยนะครับก็มารอดูติดตามผลลัพธ์นะครับว่ามันจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับต้นยางนานะครับอันนี้ยอดหายครับไม่เป็นไรครับคงจะแตกยอดใหม่นะครับต้นนี้นะครับดูรกนะครับเราก็ค่อยๆไถไอ้พรวนดินไปนะครับทีละนิดทีละนิดนะครับ
หญ้าก็
วันนี้มีเวลาทำสองชั่วโมงนะครับ ตีห้าครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวหมอเก่งทำต่อก่อนนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราดูแลดีหญ้าพวกนี้กำจัดวัชพืชเดี๋ยวพืช ต้นไม้ป่าพวกเราก็จะเติบโตได้ดีนะครับอันนี้คือต้นแรกนะครับต้นยางนานะครับหมอเก่งปลูกระบบต้นคู่นะครับ ปลูกแบบทีๆเลยนะครับแล้วนะครับพรวนดินกบโคลนต้นยางนานะครับมีแต่ต้นกำลังสวยๆหัวปวบนะครับ
หญ้าเรียบร้อย
ใบกำลังเขียวนะครับต่อไปเราก็น่าจะเข้าสู่ หน้าหนาวแล้วนะครับฝนอาจจะไม่มีนะครับหน้าหนาวฤดูหนาวฤดูร้อน พายุเข้ามาเมื่อคืนนี้ก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยนะครับพายุครับฝนก็ตกมา ไม่เยอะเท่าไหร่เลยนะครับ นี่ครับต้นยางนาครับมีแมลงมากินใบบ้างนิดหนึ่งนะครับ หมอเก่งทำการพรวนดิน ได้หญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับต้นยางนาอายุ สิบสัปดาห์ นี่นะครับสิบสัปดาห์นะครับน่าจะตั้งตัวได้แล้วครับไม่น่าจะตายแล้วครับน่าจะติดแล้วครับต่อไปก็ รอการเติบโตนะครับนี่ครับ ใบเขียวดีนะครับ นู่นยาวไปนู่นเลยนะครับแถวนี้ครับยางนาทั้งแถวต้นพะยูงนะครับอายุเท่ากันกับต้นยางนาเลยครับอายุสิบสัปดาห์หรือว่าสองเดือนครึ่งนะครับมาดูลักษณะการเติบโตของต้นพะยูงนะครับเป็นไม้ที่ดูแล้วโตเร็วมากเลยนะครับอายุแค่
ก็คือเลยครับ
สิบสัปดาห์นะครับนี่ครับอีกต้นหนึ่งครับ ใบก็เขียวดีนะครับ เราก็ทำการพรวนดิน ถอนหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับดูลักษณะของลำต้นนะครับต้นพะยูงอายุสองสัปดาห์โตเร็วมากนะครับมาดูอีกคู่หนึ่งนะครับคู่นี้ครับ หมอเก่งได้หญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับต้นพะยูงครับ กำลังที่จะแตกกิ่งแตกใบนะครับถ้าต้นโตขึ้นเดี๋ยวหมอเก่งค่อยมาทำการ จัดทรงนะครับตัดตกแต่งกิ่งนะครับอันนี้คือต้นเมนหลักนะครับนี่ครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับอืมใบก็เขียวดูดีครับนู่นครับมันนั่นก็พะยูงนะครับนู่นครับต้นแดงอายุสิบสัปดาห์เหมือนกันนะครับ
คือต้นแดงครับ
ใบกำลังแตกยอดนะครับ เราก็เห็นว่ามีแมลงนะครับ มีแมงแคงครับ บ้านผมเรียกว่าแมงแคงนี่ฮะ มาไต่มาไข่ใส่ด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ อยู่ด้วยกันแบบพึ่งพาใส่ซึ่งกันและกันนะครับ ใบกำลังแตกยอดอ่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับเป็นต้นแดงนะครับ
ก็คือต้นแดง
แถวต้นแดงอายุสิบสัปดาห์เหมือนกันนะครับกำลังที่จะแตกยอดใบอ่อนเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับลำต้นก็ ตรงดีเลยนะครับ ต้นแดงครับ นี่ครับเป็นไงบ้างล่ะครับ สวนป่าของหมอเก่งนะครับ อายุสิบสัปดาห์โตเร็วมากเลยนะครับ ทั้งต้นยูง พะยูง ต้นยางนา และก็ต้นแดงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ